เฮ้ยจ้ะ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปดู หิมะ หิมะใกล้หมดแล้ววะ ใกล้หมดบ่ เมื่อโอ้ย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  ลงลงลง เราก็จะมีอันนี้ ถ้าถ้ามันลื่นเราก็จะใส่นี่นะจ๊ะ เป็นมดเล็ก ใส่รองเท้าล็อกกับรองเท้า ล็อกหัวล็อกท้ายรองเท้านะทุกคน โอ้ยบายู โอ้ยบายู ใส่สองขางนะ เพราะว่าลื่นมากมันลื่นแล้วนะทุกคน โอ้ย เย็นไม่ได้ ไปเล่ออกไปเหรอ อากาศ โอ้ยโทษลูกหมา โทษลูกแมว อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ อุณหภูมิ อุณหภูมิตอนนี้จะองศาเนี่ย ห้า สวัสดีค่ะ มาทุกคน นะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชม ลมแรงมากลมแรงมากค่ะ เลยค่ะ ลมพัดตึ้งเลยนะคะลมพัดตึ้งเลยนะ ลมแห้งค่ะ เห็นไหมแล้ว นี่เป็นน้ำหยดนะน้ำหยดจากหลังคานะทุกคน หยดแม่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 เลยนะ สวัสดีค่ะคุณอวยพรคุณปราณีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ นิพาพรสวัสดีจ้า ว่าแม่ขวัญหัวก็เลิกงานค่ะ หัวก็เลิกงานมากก็เลยต้องพาผ้าเลี้ยวยางค่ะ อุ้ย อุ้ยนักกว่ารองเท้าก็บ่ค่อยอยู่นะทุกคนจ้ะ ขึ้น เมื่อนี้เมื่อนี้อุณหภูมิบวกนะทุกคน บวกน่าจะบวกสองบวกสามเลยนะเนี่ย ไอ้เมื่อวานน่ะ เมื่อวานยังมื้อเช้านะประมาณลบลบยี่สิบนะเกินลบยี่สิบนะทุกคนเมื่อวานยังมื้อเช้าลบยี่สิบ แล้วก็สวยๆมากบวกอะ แต่ว่าลมแห้งเฮ็ดให้เฮ็ดให้หนาวนะ ลูกพี่ลูกพี่อย่าดึงไอ้แม่อะไร โอ้ ตัวนี้ ช่วงนี้ลื่นมากนะคะเพราะว่า เพราะอุณหภูมิบวกไง หิมะเริ่มละลายนะทุกคน เป็นแบบว่าลื่นเป็นลานสเก็ตเลย ลื่นตอนตอนนะตอนเนี้ยนะลื่นเป็นลานสเก็ตเลยนะ เนี่ยต้องใส่แบบใส่ดุ่ม เอาเอาเอาดุมเล็ก มันเขาจะเรียกว่าเขาจะเรียกว่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เป็นดุมเล็กไว้ติดรองเท้าอ่ะจ้ะ ก็ซื้อเป็น เป็นชิ้นๆน่ะเอามาแปะรองเท้า นะ กันลื่นค่ะ เขาจะเป็นมุดดุมเล็กนะ อ่ารองเท้าแม่ขวัญก็มีที่เป็นดุมเล็กอยู่รอบที่แล้ว ก็ หนาวเติบค่ะหนาวเติบ เมื่ออ่ะทุกคนตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะ ดูบรรยากาศแบบว่า ครึ้มแทบจะเรียกว่ามืดนะ ครึ้มแบบมืดมืดมืดเลยอ่ะเพราะว่านี่แหละค่ะ ทั้งหิมะตก ทั้งหิมะตกทั้งทั้งฝนทั้งหิมะอะค่ะ หลานชายไม่เจ้าห้าวดองดอง ห้าวดองดอง นี่แม่นี่ย่างมืน เมื่อวานตอนเช้ายังลบลบเกินยี่สิบนะเย็นมากนะเมื่อวานตอนเช้านะ สวยๆมาก สวยๆมากอุณหภูมิแบบเป็นบวกอะ อุณหภูมิเป็นบวกอะ ขาวไปหมดค่ะยังขาวอยู่นะ แต่ว่าตามถนนเนี่ยบ่ค่ะ มันเริ่มละลายอ่ะเป็นแบบว่าลานสเก็ตไปเลยแหละทุกคน ยิ่งละลายยังสิมันบ่ค่ะ หิมะละลายมาบาดเนี่ย ยังมาขึ้นแข็งขึ้นบาดเนี่ยโอ้ยหังมืนคัก เดี๋ยวเดี๋ยวลูกตอนหน้าตอนหน้า ไป ไปแล้วหลานไส้มาเจ้า ไปไปแล้ว อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะทุกคนเพราะว่าลมนะจ๊ะ ลมเย็น นครว่า อุณหภูมิประมาณสองสามองศาสินะ สองสามองศา ว่าน่าจะแบบว่ารู้สึกเหมือนลบเหมือนลบสามอย่างสิค่ะ อุณหภูมิบ้านนี้นะ จะประมาณนี้ค่ะ คือแบบจังสององศาแต่รู้สึกเหมือนลบสองหรือลบสามนี่สิจะจะเป็นเพราะว่าล่มล่มเฮ็ดให้เย็นนะ ทั้งล่มผ่านหิมะอันบ่ค่ะผ่านน้ำแข็งหั่งเย็นคัก ให้ ให้ถุงมือกัน <laughs> ก็ค่อนข้างเย็นนะทุกคน มันล่มน้ำค่ะเฮ็ดให้เฮ็ดให้เย็นแห้ง ล่มน้ำ บ่ จังหลังคาเขาก็บ่ค่อยมีหิมะเกาะนะ แต่ว่าหลังคาบ้านแม่ขวัญจะเกาะค่อนข้างหนาเลยแหละ อู้ อู้ <laughs> มื่นนะทุกคน ลื่นลื่นเป็นลานสเก็ตเลยนะ สวัสดีค่ะคุณประณีตสวัสดีจ้า ก้านขุนทศ ผู้ใดน้อเนี่ย <laughs> นามสกุลคุ้นคุ้น ค่ะคุณปราณีหนาวอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอวยพรสวัสดีสุภูสุคนจ้า เย็นเด้อ มาจังหลังคาเนี่ยพระเจ้าทรงพระเจ้ากวาดออกก็จะไม่ไม่หนามาก เนี่ยพระเจ้ากวาดออกนะ คือหลังคาบริกวาดก็จะหนายังหนาเป็นฟุตอยู่ค่ะ แต่ว่าถือฝนแล้วอากาศบวกกันสินะ หิมะเขาก็จะค่อนข้างยุบนะทุกคน หิมะก็จะยุบลง สวัสดีค่ะคุณอมรรัตน์สวัสดีจ้า อ่าช่วงนี้ช่วงนี้อากาศอากาศเริ่มเริ่มดีขึ้นน้อยแล้วค่ะ หวังว่านะ พื้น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 เลื่อนมากนะทุกคน เนี่ย เพราะว่าอุณหภูมิบวกสองบวกสามนี่สินะหิมะเริ่มละลายนะ แบบว่าเป็นลานสเก็ตเลยค่ะ ลานสเก็ตเลยที่เดียว เป็นลานสเก็ตนะคะ คือต้องใส่ใส่กันลื่นน่ะ ใส่เป็นดุมดุมเล็กกันลื่นนะทุกคน เย็นเชียวละค่ะ หลานไส้มือเจ้าไปใช้เอา เดี๋ยว ปั่นปล่อยเอียนลงต่ม มิดตับ มาค่ะ หิมะหนานะทุกคนแต่ว่าเริ่มยุบแล้วนะ เห็นว่าที่เขากวาดหิมะลง กวาดหิมะจากหลังคาลงมามันก็จะกองเจือนเถื่อนอยู่ทั้งใต้นะนะ ทั้งข้างบ้านเขา เอาหลานไส้มันจะไปใส่บ้าน ยังบ่อยากย่างอยู่ สิมื่นสันเด้ ใส่ใส่ดุมเล็กแล้วยังบ่อุ่นใจนะคะ หนาวเติบครับหนาวเติบ แต่ว่ามื้อก่อนนะลบลบยี่สิบ ลบยี่สิบหกลบยี่สิบสี่นะทุกคนมื้อก่อน โอ้ย ยางข้างนอกนี่หายใจแทบไม่ออก หลานชายมือเจ้าเสีย มาเร็วๆ Kom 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 แลนน้ำสัตว์ป่าไปแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว Kom หมู่ที่ทำงานปั่นจักรยานมานะของของนางเป็นจักรยานไฟฟ้านางว่าอู้ปั่นบ่ได้เลยว่าซั่นได้มื่นหลายเขาปกติเขาจะโรยทรายไงทุกคน หนาวเติบครับหนาวเติบปกติเขาจะโรยทรายไงก็เลย แต่ว่าก็โวยวายกันว่าเขาคือบ่โรยทรายแต่ว่ากันดารจังซี่เขาเขาบ่มาโรยทรายหรอกนะ แต่ว่ามื้อนี้เขาต้องเริ่มโรยทรายกันแล้วเพราะว่า อุณหภูมิบวกแล้วหิมะเริ่มละลายนะทุกคนมันมันสิมื่นแห้ง คือ น้องๆลานสเก็ตเลยเขาบอกเร็วมาเร็ว Kom Kom เด้อ Kom Kom ว่า Kom ไม่หันหน้าหนีโอ้ย มันร้านว่าเจ้าอะไรนะ พุ่นเรียนมาแล้ว พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น <laughs> เลื่อนไหม มื่นเติบ บอก มื่นเติบแม่มื่นเติบ โอ้ยขนาดใส่ ดุ่มเล็กกับรองเท้ายังยังลื่นอยู่นะทุกคน มื้อนี้มืดครึ้มทั้งวันนะคะเพราะว่านี่แหละ ไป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  มานี่มานี่ จะไปทั้งนั้น มาทั้งที่ โอ้โห ล่มแห้งอะทุกคน สวัสดีค่ะคุณณัฐการสวัสดีค่ะ มามาหนาวหนาว แต่ว่าหนาวพอทนนะลบยี่สิบนี่แบบว่า ลบยี่สิบ ลบยี่สิบแหละหนาวแบบว่า หายใจลำบากเลยอะลบลบยี่สิบอะ แบบว่า หนาวแบบว่าหายใจแทบไม่ออกอ่ะเพราะว่าอากาศเย็นมากแต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้เป็นบวกนะทุกคน แล้วก็จะลื่นๆนะ ก็จะลื่นๆยังแต่สิมื่นหัวแตกกันรุ่น รุ่นนี้ แต่ว่า ก็ติดดุมดุมเหล็กนะ ติดดุมเหล็กค่ะ จะได้บ่มื่นแห้งนะ ติดดุมเหล็กติดดุมดุมเหล็ก อุณหภูมิถือว่าอุณหภูมิพอทน พอทนค่ะ ต้องไปขี่เสนาบ้านเขาอีกโอ้ย แม่นโพดโพดหลานชายมือเจ้า เรียนอยู่ทวนทวน มีกัน เรียนไปขี่ไปไกลๆมีการมาขี่ใส่หน้าบ้านพระเจ้าอีกเฉยโอ้ย เดี๋ยวเก็บเก็บอือหลานชายมือเจ้าก่อน ไม่ อีแม่เอื้อนเร็วโพดบ่ ผมอือบ่ชันแล้ว อีแม่เอื้อนเลยสั่นแหละ อยู่ไปสามรอบหลานชายมาเจ้าโพดโพ เนี่ย ตรงถนนเขาจะลื่นนะทุกคนเพราะว่าเฮ้ยเยอะ Come here Come Come นี่ รถเขาสิเหยียบหัวเอานะเพราะว่า นี่มาจังสิถนนก็แคบนะ ถนนก็แคบ มาลูกมา แคบอย่างเดียวมืนนั่งค่ะ ขับรถว่าปันไดนะเพราะว่ารถเขาจะเป็นดุมเล็กแล้วก็เป็นล้อหนาหนาวนะ หลังคาหนาจะล่วงเร็วๆนี่จ้ะ หลังคาหนาเตอะเล่นบ่หลังคาบ้านแม่ขวัญ หลังคาหนาเตอะเลย แถวนี้ก็หนา หิมะ ของหลังคาบ้านนั่นจังบ่มี จะลื่นเป็นพิเศษตรงถนนเพราะว่ารถแล่นไปแล่นมาบ่หิมะเขาก็จะ กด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 ทับทับกันลงมามาค่ะ บานนี่พอละลายกับทั้งนาก็เป็นผิวแบบ ลานสเก็ตไปเลย มา หลังคาบ้านหลังแดงโน้นมา เป็นสั้นๆอยู่ล่วงลงมาแน่แล้วก็ข้างนี้อยู่แน่สิค่ะ นะนะ แม่ คือรถคันแดงนั่นกับพ่อปันกันก็รถ หน้าบ้านแม่ขวัญจ้ะ หิมะโอบจน มาหลังคาบ้านโนนจังบ่มีหิมะ หลังคาอยู่นี่เขาก็จะเฮ็ดเป็นแบบว่า นะเก่าๆเขาจะเฮ็ดค่อนข้างสั้นจ้ะ เขาได้หิมะจะได้บ่เกาะหลาย เกาะหลายแล้วหนักนะทุกคน เฮ็ดให้พังได้ เฮ็ดให้หลังคาพังได้ เห็นบ่ น้ำเริ่มหยดหลังคานะ น้ำเริ่มหยดนะจ๊ะเพราะว่าอุณหภูมิเป็นบวกนะ แม่ขวัญบ่กล้า บ่กล้าจอดรถ บ่กล้าจอดรถใต้ ใต้ชายคาเลยแหละ เห็นไหม ยังเป็นก้อนเป็นน้ำแข็งเกาะนะแล้วก็เป็นน้ำหยดนะคะ โอ้โหหลังคาไอหิมะหนาขนาดนี้นะโลนลงมาเนี่ยแบบโอ้โห รถก็มีมีสิทธิ์บุบได้เลยนะทุกคน เราก็จะชมหิมะกัน ประมาณนี้เห็นไหม ถือว่าบ่หนาว บ่หนาวสมหมู่ว่านเมื่อก่อนเมื่อวานเมื่อก่อนลบยี่สิบนะแบบออกมาข้างนอกนี่แบบหายใจลำบากเลยเพราะว่าหนาวแห้ง เมื่อนี้มันยังเป็นบวกอยู่หน่อยๆจ้ะแต่ว่าลื่นนะ ลื่น โอเคค่ะพาชมหิมะ อ่านมีคนถามอยู่ว่าบ่ไปเก็บเห็ดนางรมแต่ จ้าสิไปเก็บใส่ค่ะแข็งเมือดตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าหิมะละลายจักหน่อยก่อน แล้วก็กลุ่มผ้านี่แม่ขวัญกลับไทยแล้วนะทุกคน กลับวันที่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวค่อยพอกันนะคะขอบคุณหลายๆสุภูสุคนจ้า ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุภูสุคนค่ะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพร่ำๆรวยๆกันสุภูสุคนเด้อ หลานไส้ไหมเจ้า บ๊ายบาย